สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในคลิปทายดวงครึ่งปีหลังของปี 2563 ค่ะ จากอิทธิพลของดาวตรีเทพ ได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์และดาวพระราหู ซึ่งจะมีการยกย้ายราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้ จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีตุลกันบ้าง เรามาดูกันค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น สามารถอ้างอิงได้ทั้งลัคนาราศีเกิดและราศีของช่วงวันที่เกิดเลยนะคะ ชาวราศีตุลคือท่านที่ผูกดวงตามเวลาเกิดแล้วมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลนั้นเป็นราศีแม่ธาตุลมนะคะ มีดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและเงินตราเป็นดาวประจำตัว ก็ส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโรแมนติกในหัวใจ ชอบเสียงเพลง ชอบดนตรี ชอบการละเล่นการแสดง รวมไปจนถึงศิลปะทุกแขนงเลยล่ะค่ะ ชาวราศีตุลเนี่ยชอบความหรูหรา รักสวยรักงาม เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยต้องดูดีดูแพง กลิ่นตัวเนี่ยต้องหอมสดชื่นดังนั้นชาวราศีตุลเนี่ยหากขาดโลออนระงับกลิ่นกาย หรือว่าลูกอมดับกลิ่นปากไปเนี่ย หรือว่าขาดน้ำหอม ก็จะรู้สึกหงุดหงิดถึงขั้นเครียดกันเลยล่ะค่ะ แล้วก็ราศีตุลเนี่ยถือเป็นภพปัตตนิของดวงโลกและดวงเมือง ก็จะส่งผลให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีเสน่ห์ล้นเหลือนะคะ ทั้งกับเพศตรงข้ามแล้วก็ไม่เว้นแม้กับเพศเดียวกันเองก็มีเสน่ห์เช่นเดียวกันค่ะ เพราะชาวราศีตุลเนี่ยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความสามารถในการปรับตัวสูง มีความแคล่วคล่องว่องไว มีปฏิภาณไหวพริบและเชาวน์ปัญญาที่ดี แถมยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งอีกด้วยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวตรีเทพที่จะส่งผลให้กับชาวราศีตุลกันในครึ่งปีหลังนี้บ้างนะคะ เรามาดูที่ดาวดวงแรกกันเลยค่ะ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่จะส่งอิทธิพลกับชาวราศีตุลนะคะ ดาวพฤหัสบดีนี้จะมีการยกย้ายราศีแบบพักองศาข้ามราศีกัน จากราศีมังกรสู่ราศีธนูในวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 นี้ค่ะ โดยยกกันในเวลา 18:54 น.จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ในเวลา 2:50 น.ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวราศีตุลนะคะ ซึ่งสหัชชะเนี่ยหมายถึงพี่น้องท้องเดียวกัน เพื่อน สังคม connection การติดต่อประสานงาน การเดินทาง การสื่อสาร แล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวราศีตุลอีกด้วย ซึ่งอรินั้นก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาหนี้สินการเจ็บป่วย เดินจรในตำแหน่งโยกหน้ากับลัคนาราศีเกิดนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งหมายถึงความมั่นคงด้วย ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยก็ส่งผลให้กับชาวราศีตุลเนี่ยมีความโชคดีจากสังคมและก็ผู้คนนะคะชาวราศีตุลเนี่ยจะมีความสุขแล้วก็โชคดีจากสังคมจากเพื่อนฝูงจะได้รับโอกาสที่ดีมี connection กับผู้หลักผู้ใหญ่กับครูบาอาจารย์หรือผู้คนที่อยู่ในแวดวงสังคมเพิ่มมากขึ้นค่ะอันจะก่อให้เกิดเป็นการยอมรับนับถือในวงสังคมและก็ผู้คนที่อยู่รอบตัว และผู้บังคับบัญชาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก่อให้เกิดโอกาสโชคลาภแล้วก็เงินทองมีโอกาสขยับขยายในตำแหน่งหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาติดต่อประสานงานการเดินทางการบริการขนส่งโลจิสติกงานที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆการสื่อสารก็จะมีความเจริญเติบโตแล้วก็มีความก้าวหน้าเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ เรามาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ด้านความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็อาจจะได้พบคนดีคนรู้ใจจากการท่องเที่ยวการเดินทางนะหรือจากการแนะนำของเพื่อนๆดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ก็อยากจะหากชาวราศีตุลเนี่ยต้องการจะมีโชคในเรื่องของรักๆใคร่ๆก็แนะนำไว้เข้าสังคมบ่อยขึ้นนะคะอย่าเก็บเนื้อเก็บตัวจนเกินไปเนาะ สำหรับคนที่มีคู่ ท่านจะเข้าอกเข้าใจกันและกันมากขึ้นถือเป็นช่วงที่เป็นเพื่อนคู่มิตรเป็นคู่คิดคู่ใจต่อกันค่ะ ท่านจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆด้วยกันบ่อยครั้งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลที่เกิดในช่วงเวลากลางคืนหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ย ท่านอาจจะเกิดปัญหาความยุ่งยากบางประการจากสังคมเพื่อนฝูงเช่นอาจจะถูกเพื่อนฝูงขอให้ช่วยอุดหนุนสินค้าหรือบริการที่มันมีราคาสูงราคาแพง หรือว่าขอให้ท่านช่วยเซ็นค้ำประกันต่างๆให้หรือว่าอาจจะขอยืมเงินเนี่ยประมาณนี้นะรวมไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่รอบตัวเนี่ย หรือว่าพี่น้องที่อยู่ในท้องเดียวกันอาจจะมีเหตุในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยให้ท่านต้องเป็นภาระในการดูแลเอาใจใส่นะคะก็สำหรับคนที่เกิดหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วในของชาวราศีตุลก็จะมีปัญหาประมาณนี้ก็ค่อยๆคิดค่อยๆบริหารกันไปนะคะอย่างเช่นกรณีที่เพื่อนฝูงมาขอให้ช่วยเซ็นค้ำประกันอะไรให้เนี่ยถ้าท่านรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหา ยืดเยื้อไปถึงในโอกาสข้างหน้าก็บอกเขาไปเลยว่าคุณของดการเซ็นค้ำประกันให้ก็จะ ปลอดภัยนะคะ ก็ลองบริหารลองพิจารณากันดูเนาะในเรื่องของการหยิบยืมเงินทองก็เช่นเดียวกันค่ะบางทีถ้าเขามาขอยืม ก้อนใหญ่เราก็ทอนลงมาเหลือก้อนเล็กก็ได้เอาสัก 3% 5% จากที่เขาขอหยิบขอยืมมาเพื่อหล่อเลี้ยงน้ำใจกันไม่ให้ มีปัญหาโกรธเคืองต่อกันเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาว ดวงถัดไปค่ะอิทธิพลของดาวพระเสาร์ อิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่จะมีกับชาวราศีตุลนะคะ อิทธิพลของดาวพระเสาร์เนี่ยดาวพระเสาร์จะยกย้ายราศีแบบพักองศาข้ามราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 ยกในเวลา 22:07 น.จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ในเวลา 8:42 น.ค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวราศีตุล พันธุเนี่ยหมายถึงครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้อง อสังหาริมทรัพย์ บ้านคอนโดที่ดินรถยนต์ จะเดินจรเข้าเรือนสหัชชะ ซึ่งหมายถึงพี่น้องท้องเดียวกัน เพื่อนฝูง สังคม การติดต่อประสานงาน การสื่อสารและการเดินทาง โดยดาวพระเสาร์ในตำแหน่งนี้ ครูบาอาจารย์ท่านว่า เสาเป็นสามท่านทายหมาย จะเพลิดเพลายด้วยเงินทอง นั่นหมายถึงในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ชาวราศีตุลเนี่ยจะมีโอกาสที่ดี โดยจะได้รับการเกื้อหนุนจากพ่อแม่ญาติพี่น้อง สังคมเพื่อนฝูง ครูบาอาจารย์และผู้หลักผู้ใหญ่ โดยท่านไม่ควรเก็บเนื้อเก็บตัวจนเกินไปนะคะ ควรเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบปะพูดคุย แล้วก็สร้าง connection ดีๆกับผู้คนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ก็จะนำพามาซึ่งความสุขความสำเร็จในการเรียนการศึกษาแล้วก็กิจกรรมการงานสำหรับท่านที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าวงการยานยนต์นะท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยละค่ะ อีกนัยหนึ่ง ดาวพระเสาร์เนี่ยยังถือเป็นตัวแทนของโทษทุกข์ ดังที่ครูโหรท่านกล่าวไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสา เมื่อดาวพระเสาร์เดินจรเข้าเรือนสาชะนั่นก็หมายถึงว่า ท่านต้องฉลาดทันค้นค่ะ ต้องรู้ทันกลเกมและเล่ห์เหลี่ยมต่างๆของบุคคลที่เข้ามาคบหาสมาคมกับท่านด้วย อย่าไปยอมเขาซะทุกเรื่องนะคะ ท่านควรรักษาผลประโยชน์ของตนเองให้เป็น อย่าทำตัวเป็นพระเอกนางเอกหรือว่าเกรงใจเขาไปจนถูกเอารัดเอาเปรียบไปทั่ว ก็ขอให้ท่าน เขาเรียกว่าทันกันหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็งดการให้ยืมเงินหรือว่าเซ็นค้ำประกัน เพราะมันอาจจะนำพามาซึ่งความขัดแย้งและแตกหักได้ในภายหน้า ในบางครั้งนะคะ บางทีเนี่ยเขามายืมเราก้อนใหญ่ถ้าเรากลัวว่า เขาจะโกรธเราหรือว่าทะเลาะกันนะเราก็ทอนลงมาจากก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กก็ได้เขายืมเราสัก10,000แล้วก็ทอนลงมาเหลือสัก 5% 10% ก็ว่ากันไปอย่างนั้นเป็นต้นเนาะ นี้เรามาดูอิทธิพลของดาวดวงถัดไปนะคะเป็นอิทธิพลของดาวพระราหูค่ะดาวพระราหูเนี่ยจะยกย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 กันยายน 2563 นี้ ในเวลา 1:51 น.และอยู่ไปยาวๆประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ จนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 ค่ะ ซึ่งดาวพระราหูเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะ ของชาวราศีตุลซึ่งภพปุตตะเนี่ยหมายถึงบุตรบริวารโชคลาภการลงทุนการเก็งกำไรโครงการใหม่ๆความรักการศึกษาเดินจรเข้าเรือนมรณะซึ่งบนเรือนมรณะเนี่ยหมายถึงสุขภาพพลานามัยการพลัดพรากการสูญเสียมรดกพินัยกรรมแล้วก็การเดินทางไกล ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีตุลเนี่ยควรให้ความใส่ใจกับบุตรบริวารและลูกหลานของตนเองให้มากเป็นพิเศษนะคะมีเกณฑ์ที่พวกเขาจะเกิดปัญหาชีวิตค่ะหรืออาจจะเกิดเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะหมายถึงการพลัดพรากจากบุตรหลานนะเนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีเหตุให้ต้องเดินทางไปศึกษาต่อหรือว่าอาจจะต้องไปทำงานในถิ่นแดนไกลนะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการงาน อันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศหรือท่านที่ทำงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยท่านจะประสบความสำเร็จเกินคาดหมายเลยละค่ะ ดาวพระราหูในเรือนมรณะเนี่ยมีข้อดีในเรื่องของมรดกพินัยกรรมแล้วก็ผลประโยชน์ตอบแทนจากประกันชีวิตและประกันภัยพูดง่ายๆก็คือท่านมีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์จากการสูญเสียนั่นแหละค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านกล่าวเอาไว้ว่าบุญเนี่ยไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์นั่นหมายถึงว่าบุญที่เราทำค่ะจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาหากช่วงใดที่เราดวงดีนะคะบุญก็จะอุ้มชูดวงชะตาให้ดวงเรานั้นดียิ่งขึ้นและหากช่วงใดที่ดวงเราไม่ดีบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาไม่ให้ดวงของเราตกอับจนเกินไปค่ะ ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนธาตุลมมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยหมายถึงความประณีตงดงามค่ะ หากชาวราศีตุลต้องการทำบุญเสริมดวงชะตาตนเองนะคะแนะนำให้ไปกราบไหว้ขอพรจากพระพุทธรูปที่มีความสวยงามอลังการค่ะเอาแบบสวยงามอลังการระดับโลกหรือว่าระดับประเทศกันไปเลยนะคะซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ย ชาวราศีตุลเนี่ยสามารถเสิร์ชหาข้อมูลจาก Google ได้เลยนะคะว่ามีพระพุทธรูปที่สวยงามงดงามอลังการแบบระดับโลกหรือว่าระดับประเทศเนี่ยที่ไหนบ้าง แล้วก็หากท่านยังไม่มีโอกาสไปกราบไหว้ขอพรจากพระพุทธรูปที่มีความสวยงามอลังการนะอาจารย์กบก็แนะนำให้หมั่นทำบุญด้วยพัดลมนะ air condition รวมไปจนถึงอุปกรณ์ที่สร้างความเย็นให้กับวัดให้กับโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าเพื่อสาธารณกุศลต่างๆเพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขกับชีวิตของท่านนะคะ ก็ หากท่านยังไม่มีโอกาสไปกราบไหว้ขอพรพระ หรือว่าทำบุญเสริมดวงชะตาดังกล่าวข้างต้นเนี่ย ขอเพียงท่านหมั่นปรุงแต่งเสื้อผ้าหน้าผมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูมีสง่าราศีไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวโทรมเนี่ยท่านก็จะได้รับพลังดีๆจากเทวดาพระศุกร์ให้ชีวิตของท่านมีความสุขความเจริญโดยอัตโนมัติเลยละค่ะ อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้นะคะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลถ้าชาวราศีตุลเนี่ยยังไม่มีโอกาสที่จะไปกราบไหว้ขอพรพระที่ไหนเนี่ยอย่างน้อยก็ให้ปรุงแต่ง รูปร่างของตนเองเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยให้ดูดีดูสง่างามอยู่ตลอดเวลานะคะก็จะได้รับสิ่งดีๆหรือว่าพลังดีๆจากเทวดาพระศุกร์มอบให้กับตัวเองเนี่ยแบบออโตเมติกเลยละค่ะอาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลมีบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาและโชคดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากเลยค่ะ